The Hourglass ถูกก่อตั้งเมื่อปี 1979 และเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกลายมาเป็นผู้นำรีเทลนาฬิกาหรูของเอเชีย การที่บริษัทประสบความสำเร็จ มีพื้นฐานมาจากการวางกลยุทธ์และสร้างสัมพันธมิตรทางธุรกิจ ควบคู่ไปกับการจัดการการตลาดและการแลกเปลี่ยนสินค้าที่ดี รวมถึงมีระบบสินค้าคงคลังที่มีประสิทธิภาพ และมีทีมผู้บริหารที่มีความสามารถ บริษัทยังมีความภาคภูมิใจอย่างมากในกลยุทธ์การแลกเปลี่ยนสินค้าของตน อีกทั้งความสามารถในการเลือกและลงทุนในตัวสินค้าในเวลาที่เหมาะสม ประกอบกับการนำเสนอนาฬิกาหรูมากกว่า 60 แบรนด์ในกว่า 25 ร้านค้าทั่วเอเชียแปซิฟิก ส่งผลให้บริษัทประสบความสำเร็จและกลายมาเป็นรีเทลนาฬิกาหรูที่มีความเชี่ยวชาญและมีความหลากหลายมากที่สุดในเอเชีย The Hourglass เป็นผู้ริเริ่มในการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับภูมิภาคผ่านทางงานแสดงนาฬิกาเทมปัสซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2004 และยังคงจัดมาอย่างต่อเนื่อง ในปี 1994 มิสซิสเจนนี่ เทได้กลายมาเป็นหนึ่งใน 50 นักธุรกิจหญิงชั้นนำของโลก จัดอันดับโดยนิตยสารมารีแคร์และเป็นหนึ่งใน 25 ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก และต่อมา The Hourglass ก็ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น ในปี 2002 ได้รับรางวัลสิงคโปร์พรีเมียร์แบรนด์จาก International Enterprise สิงคโปร์ ในปี 2006 ได้รับรางวัล Most Transparent Company Award จากสมาคมนักลงทุนชาวสิงคโปร์ ซึ่งได้รับการรับรองจากตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์และสถาบันจัดอันดับ S&P ในปี 2007 ได้รับรางวัล Brand Laureate 2006 ด้านความเป็นเลิศในการสร้างความแตกต่างในสินค้าหมวดหมู่นาฬิกา เป็นต้น การก่อตั้งขึ้นของ The Hourglass เริ่มต้นจากปลายยุค 1970 ที่มิสซิสเทพบว่าธุรกิจรีเทลนาฬิกาในสิงคโปร์ยังไม่ได้ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดมากนัก การซื้อขายนาฬิกายังเน้นเพียงความสวยงามและรูปร่างเป็นหลักเท่านั้น มิสซิสเทจึงมองเห็นโอกาสทางธุรกิจบนถนนออร์ชาร์ดที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว โดยอาศัยประสบการณ์ที่เคยทำงานในธุรกิจรีเทลนาฬิกาของครอบครัวสามี ต่อมาจึงชักชวนดร.เฮนรี่ผู้เป็นสามีให้ออกมาเปิดบริษัทใหม่ร่วมกัน มิสซิสเทเห็นว่าสิ่งแรกที่ควรทำในธุรกิจนี้คือ การพัฒนาตลาดโดยการเปลี่ยนแปลงความคิดคน จากเดิมที่คิดว่าจะซื้อนาฬิกาไว้ใช้สำหรับ 10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปี แต่ให้เป็นมากกว่านั้น คือเป็นการลงทุนเพื่อเก็งกำไร เป็นเครื่องประดับ เป็นของสะสม หรือแม้กระทั่งเป็นมรดกตกทอด ต่อมาบทบาทของนาฬิกาก็ได้เปลี่ยนไป เป็นสิ่งที่แสดงถึงรสนิยมและสะท้อนไลฟ์สไตล์ของผู้คน เช่น โรเล็กซ์จะให้ภาพของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและขับรถยนต์ราคาแพง ในปี 1997 The Hourglass ประสบปัญหาอัตราการลาออกของพนักงานที่สูงมากกว่า 100 คน บริษัทจึงหันมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคนและพบว่าคนก็ต้องมีความสัมพันธ์และความสัมพันธ์นั้นก็เกี่ยวข้องกับความรู้สึก ดังนั้นบริษัทจึงจัดให้มีการฝึกอบรมในทุกเช้าวันจันทร์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ วิธีการดังกล่าวช่วยลดอัตราการลาออกของพนักงานได้อย่างน่าทึ่ง บริษัทยังเชื่อในการทำงานเป็นทีม การมีทักษะในการสื่อสารที่ดี และการไม่มีอคติในการทำงาน รวมทั้งต้องการให้องค์กรมีลักษณะในแนวนอน นั่นคือพนักงานทุกคนจำเป็นต้องได้รับความรู้และข้อมูลที่เหมือนกัน ซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจในทิศทางเดียวกัน The Hourglass นำเสนอนาฬิกาผ่านบูติกที่หรูหราในลักษณะของแกลเลอรี่ ด้วยการให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า เพราะบริษัทพบว่าลูกค้าที่มาซื้อนาฬิกาที่ร้านจะมีการมาซื้อซ้ำ และกว่า 80% ของลูกค้าเกิดจากการบอกต่อ นอกจากนี้บริษัทยังใช้กลยุทธ์การโฆษณาและการทำโปรโมชั่นอย่างไม่เป็นทางการ เช่น การจัดปาร์ตี้ค็อกเทลสำหรับลูกค้าพิเศษ เพื่อ educate ลูกค้าและเพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เห็นได้สัมผัสนาฬิกาตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน นับเป็นการตลาดในรูปแบบ Experience Marketing การจัดอีเวนต์เพื่อให้ผู้มาเยี่ยมชมงานสามารถชมนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทได้ และมีการจัดนิทรรศการซึ่งมักจัดขึ้นในย่านสำคัญๆ นอกจากการนำเสนอสินค้าคือนาฬิกาหรูแล้ว The Hourglass ยังนำเสนอเครื่องเขียนราคาแพงอีกด้วย The Hourglass เห็นว่าบริษัทจำเป็นต้องมองหาโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจนอกเหนือจากที่สิงคโปร์ เพราะกำไรขั้นต้นจากการทำธุรกิจที่สิงคโปร์นั้นหดตัว เนื่องมาจากค่าใช้จ่ายในการเช่าอาคารสำนักงานและค่าแรงที่มีราคาแพงขึ้น บริษัทจึงเลือกประเทศออสเตรเลียเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายสองสาขาแรกในปี 1988 เพราะออสเตรเลียถือว่าเป็นตลาดใหม่ที่มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็น1 ใน 5 ของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักสำหรับธุรกิจนาฬิกา อีกทั้งยังเป็นการลดการพึ่งพาตลาดสิงคโปร์ที่อิ่มตัวแล้ว The Hourglass มักใช้การเป็นผู้ขายส่งนาฬิกาในการทดลองตลาดในประเทศต่างๆ เพราะนอกจากเงินทุนของบริษัทจะมีจำกัดแล้ว ธุรกิจขายส่งก็ไม่มีกฎหมายของรัฐบาลมาบังคับมากนัก เพราะรัฐบาลมักกำหนดให้ธุรกิจรีเทลต่างชาติจำเป็นต้องมีหุ้นส่วนชาวท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการสังเกตและศึกษาตลาดนาฬิกาของประเทศนั้นๆได้เป็นอย่างดี นอกจาก The Hourglass จะเป็นรีเทลนาฬิกาหรูแล้ว ยังมีแผนที่จะขยายธุรกิจโดยการเข้าซื้อและควบรวมธุรกิจขายส่งและธุรกิจผลิตนาฬิกาอีกด้วย การผนึกกำลังทางธุรกิจของ The Hourglass เป็นไปในลักษณะวินวิน นั่นคือ The Hourglass จะเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนและช่วยพัฒนาตลาดให้กับผู้ผลิตนาฬิกาสวิส ในขณะที่ The Hourglass ก็สามารถนำนาฬิกาชั้นนำไปขายสร้างรายได้ ขณะเดียวกัน The Hourglass ก็ไม่ใช่บริษัทเดียวที่มีการควบรวมธุรกิจ แต่บริษัทนาฬิกาชั้นนำของโลกอย่างสวอชและริชมองต์ก็ได้ขยายโอกาสทางการค้าผ่านการควบรวมบริษัทย่อยในท้องถิ่น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนับเป็นก้าวสำคัญของธุรกิจนาฬิกาทั่วเอเชียแปซิฟิก หลังจากการผนึกกำลังเข้ากับบริษัทต่างๆ The Hourglass ต้องการที่จะดูดซับกำไรจากการเป็นผู้ผลิตนาฬิกาเพิ่มเติม นอกเหนือกำไรจากการเป็นผู้ขาย ประกอบกับมีความเชื่อมั่นในความรู้และประสบการณ์ในธุรกิจนี้ดี ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มยอดขาย The Hourglass จึงเริ่มผลิตนาฬิกาสำหรับตลาดกลางที่มีราคาที่สามารถเข้าถึงได้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ The Hourglass ทำนั้นจะเป็นการมองการแต่เพียงระยะสั้นและคิดในแง่ดีมากเกินไป เพราะ 1. ธุรกิจผลิตนาฬิกาหรูต้องอาศัยฝีมือแรงงานพิเศษ จึงมีโอกาสน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จด้วยการประหยัดจากขนาด 2. ธุรกิจผลิตนาฬิกาหรูเปรียบเสมือนคลับทางสังคม ที่ผู้คนที่อยู่ในระดับเดียวกันจะมาอยู่ร่วมกัน The Hourglass อาจจะยังไม่เหมาะสมมากนักสำหรับคลับนี้ 3. ถึงแม้ว่านาฬิกาหรูจะมีโมเดลไม่มากนัก แต่การที่ The Hourglass ออกโมเดลใหม่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะประสบความสำเร็จ 4. ตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาหรูมักจะซื้อนาฬิกาจากผู้ผลิตโดยอาศัยเครดิต หาก The Hourglass ผลิตนาฬิกาออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถขายได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด The Hourglass ต้องรับภาระและใช้เงินทุนในการเก็บคืนสินค้า 5. The Hourglass ต้องเสียค่าใช้จ่ายทางการตลาดและการส่งเสริมการขายจำนวนมาก แต่นั่นก็ยังไม่รวมถึงความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นด้วย นอกจากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนาฬิกาแล้ว The Hourglass ยังแตกลายธุรกิจเข้าไปในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนและไลฟ์สไตล์อีกด้วย เช่น ร้านพิซซ่า น้ำหอม อสังหาริมทรัพย์ รีเทลขายเครื่องประดับ เครื่องลายคราม เป็นต้น แต่ดูเหมือนว่าการแตกลายธุรกิจต่างๆของ The Hourglass จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร มิลานโน เรสเตอรองเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของกรณีนี้ The Hourglass ได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมากในการปรับโครงสร้างและเปลี่ยน position ของมิลานโนจากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นร้านอาหารอิตาเลียน แต่มิลานโนก็ไม่เคยมีผลประกอบการที่ดีเลย The Hourglass จึงตัดสินใจขายมิลานโนให้กับ Watermark Investment และหันกลับมาให้ความสนใจในธุรกิจหลัก ในเดือนกรกฎาคม 1997 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วเอเชียอันเนื่องมาจากการอ่อนตัวของค่าเงินบาท วิกฤตเศรษฐกิจนี้ทำให้เศรษฐกิจทั่วเอเชียหดตัวและส่งผลต่อธุรกิจนาฬิกาหรูของบริษัท เพราะต้องพึ่งพาความมั่งคั่งของลูกค้าเป็นหลัก บริษัทจึงตัดสินใจปลดพนักงานกว่า 20% ในสิงคโปร์ รวมถึงปรับลดเงินเดือนผู้จัดการลงเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของบริษัท เทยอมรับว่าที่ผ่านมาบริษัทได้ใช้เวลาไปกับการบริหารจัดการและเสียทรัพยากรทางการเงินมากเกินไป และยังต้องประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของเอเชีย บริษัทจึงตัดสินใจขายธุรกิจผลิตนาฬิกาในสวิตเซอร์แลนด์ทิ้งและชำระหนี้ทั้งหมด อีกทั้งยังจ้างบริษัท Arthur Andersen Global Corporate Finance มาช่วยในการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจและหันกลับมาโฟกัสที่ธุรกิจรีเทลนาฬิกาเช่นเดิม ในปี 2004 The Hourglass ได้มิสเตอร์ไมเคิล เท และดร.เคนนี่ ชาน มาร่วมงานทางธุรกิจ ทั้งสองมีเป้าหมายที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานของบริษัท และลดค่าใช้จ่ายเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำกำไร โดยใช้กลยุทธ์จัดนิทรรศการเทมปัสสำหรับนักสะสมนาฬิกา และชักจูงกลุ่มลูกค้าวัยหนุ่มสาวให้กลายมาเป็นนักสะสมนาฬิกา กลางปี 2007 ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกจากปัญหาอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกา ส่งผลให้ผู้บริโภคต้องใช้จ่ายอย่างรอบคอบมากขึ้น ในปีเดียวกันมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกี่ยวกับธุรกิจนาฬิกาหรูในสิงคโปร์ เมื่อซินเซียวอช รีเทลนาฬิกาหรูอันดับ 3 ของประเทศ ถูกเดอะพีซมาร์กรุ๊ปประมูลไป แต่ต่อมาเดอะพีซมาร์กรุ๊ปก็เลิกกิจการ เป็นโอกาสให้ซินเซียวอชออกมาเป็นอิสระ นี่เป็นโอกาสดีของ The Hourglass เพราะหาก The Hourglass ควบรวมกิจการกับซินเซียวอช The Hourglass ก็จะกลายมาเป็นรีเทลนาฬิกาหรูที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แล้ว The Hourglass ทำยังไงต่อไป